ในช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะ แล้วก็ New Say Hello 6 ของชั้นป .6 มาเรียนกันต่อนะครับนะหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับของชั้นป .5 นะครับนะหน้าที่ 75 ทักษะการเขียนนะครับ Writing Bobby has made a house for his pet. Bobby นะครับนะ had made นะครับเป็น present perfect tense นักเรียนเรียนป .5 ก็จริงนะครับนะแต่คุณครูจะสอนตามหลักวิชาการเลยนะครับนะลูกๆจะได้จำฟังไว้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะได้เข้าใจดียิ่งขึ้นนะครับนะเวลาเรียนระดับสูงขึ้นไป โครงสร้างก็บอกว่าประธานบวก has หรือ have นะครับบวกกริยาช่อง 3 นะครับนะเป็น present perfect tense นะครับนะนักเรียน เขาก็เลยแต่งเป็นประโยค present perfect tense แปลว่าบ๊อบบี้นะครับนะได้ทำ a house นะครับได้ทำบ้าน for สำหรับ his new pet นะครับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเขา Write Bobby's instruction นะครับ ให้เขียนนะครับ instruction นะครับก็คือ โครงสร้างนะครับนะหรือคำแนะนำนะครับของ Bobby use โดยการใช้นะครับ the word คำศัพท์ in the books ที่ให้ไว้ในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ instruction นะครับคำแนะนำนะครับนะไม่ใช่โครงสร้างนะครับนะให้เขียนตามคำแนะนำนะครับโทษทีครับนะถ้า construction เป็นโครงสร้าง instruction นะครับให้เขียนตามคำแนะนำนะครับนะ ให้เขียน ตามคำแนะนำนะครับนะ ให้เขียนตามคำแนะนำของบ๊อบบี้นะครับนะในการทำบ้าน เพื่อ ให้กับสัตว์เลี้ยง ในที่นี้ก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เป็นไดโนเสาร์นะครับเป็นไดโนเสาร์กระดาษนะครับนะดังนั้นบ้านก็คือทำเป็นบ้านกระดาษนั่นเองนะครับนะไม่ได้เป็นบ้านจริงทำกับไม้ทำกับปูนกับอิฐอะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็บังคับให้ใช้คำศัพท์เหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับนะ โดยนะครับ เพื่อนนะครับนะนักเรียนคนนี้นะครับนะเพื่อนคนนี้พูดขึ้นมาว่า Wow Bobby Wow Bobby โอ้ Bobby เก่งเหลือเกิน The house is great บ้านที่เธอสร้างนั้นนะครับนะทำให้กับไดโนเสาร์นั้นสุดยอดมากๆ สวยมากๆ How did you make it? คุณทำมันได้อย่างไรนะครับ How did you make it? แซมก็เลยบอกว่านะครับนะ บ๊อบบี้ก็เลยบอกว่านะครับตัวทีครับบ๊อบบี้ก็เลยว่า first นะครับลำดับแรกเลยนะครับ ขั้นตอนแรก คือขั้นตอนแรกอะไรก็มาดูคุณครูเขียนให้เลยนะครับนำเอาคำศัพท์เหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับนะที่เขาให้มาเขียนประโยค แต่ในหนังสือเขาเขียนมาให้แล้วนะครับ เพียงแต่เราเติมคำลงไปในช่องว่างเท่านั้นเองนะครับนะไม่ได้เขียนทุกประโยค ข้อแรกนะครับนะหนังสือเขาเขียนมาให้แล้วก็คือให้ cut one door and two windows นะครับ นั่นก็คือทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนดูตามภาพนะครับนะทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเป็นภาพเป็นบ้านสำหรับขังไดโนเสาร์ดังนั้นข้อแรกก็บอกว่า cut นะครับ one door ก็คือให้ตัดกล่องสี่เหลี่ยมนี้เป็น 1 ประตู แล้วก็ตัดนะครับนะกล่องนี้เป็น two windows นะครับเป็นหน้าต่าง2หน้า2อัน2หน้าต่าง จบนะครับขั้นตอนแรก In the cardboard in the cardboard เราก็แปลว่ากระดาษแข็งนะครับนะcardboard box นะครับกระดาษแข็งที่ทำเป็นกล่องทำเป็นบ้านไว้แล้ว ตัดด้วยอะไรครับด้วย with scissors นะครับด้วยกรรไกรพอมาขั้นตอนที่2นะครับคุณครูเขียนให้ก็คือให้ stick the rubber gloves นะครับ on the roof with glue stick แปลว่าติดนะครับนะ rubber glove นะครับก็คือถุงมือยาง on the roof ก็คือไปติดไว้บนหลังคา ติดกับอะไรครับกับกาวนะครับนะ glue แปลว่ากาวกาว นี่นะครับนะตามภาพก็เอา rubber gloves นะครับนะ stick with glue นะครับ on the roof นะครับon the roof นะครับ roof แปลว่าหลังคา So นะครับดังนั้น the dinosaur นะครับไดโนเสาร์ won't get wet in the rain ไดโนเสาร์จะได้ไม่เปียกนั่นเองนะครับนะ won't get wet in the rain ก็หมายความว่าไม่เปียกไม่โดนฝนนะครับ เพราะว่าเอาถุงมือกาวทำเป็นหลังคาไว้ให้แล้ว พอไปข้อที่ 3 ก็คือ cut the color papers into small pieces with scissors ให้ตัดนะครับ cut แปลว่าตัด color paper ก็คือกระดาษสีนะครับนะ color paper กระดาษสีต่างๆ สีหลาย ๆ สี into นะครับ ตัดออกมาเป็น small pieces นะครับ ชิ้นเล็ก ๆ หลาย ๆ ชิ้น ตัดด้วยกรรไกร แล้วก็เมื่อตัดเสร็จก็ stick them นะครับนำเอาเศษกระดาษเหล่านั้นนะครับ ไปแปะบนกล่องนะครับ ที่ทำเป็นบ้านไดโนเสาร์นั่นเอง แปะด้วยอะไรอีกครับ ก็ต้องทากาวนะครับนะ to make it look colorful เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่จะทำให้บ้านไดโนเสาร์นั้นดูแล้วมีสีสันนะครับคำว่า colorful นี่นะครับนะก็เอากระดาษสีต่างๆนะครับ ถ้าเป็นสีก็จะได้เห็นว่าเป็นสีต่างๆนะครับนะมาแปะกาวแปะไว้รอบกล่องนี้เลยนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ครับ ให้ cut the wire into pieces with scissors. Wire แปลว่า ลวดนะครับนะ ให้ตัดลวดเป็นชิ้นหลาย ๆ ชิ้นอีกเหมือนกันนะครับ ตัดด้วยกรรไกรเมื่อตัดลวดเสร็จให้ ask your brother นะครับ ask ในที่ก็คือขอร้องนะครับ ให้พี่ชายหรือน้องชายของคุณนั้น to help you มาช่วยคุณนะครับ เพราะว่าทำคนเดียวอาจจะไม่ได้ ให้ stick it it ในที่นี้ก็คือลวดนะครับ wire ให้ติดลวดเหล่านั้น over the window ติดไว้บนหน้าต่างนะครับ ติดด้วยกับอะไรอีกติดกับกาวอีกเช่นเคยนะครับนะ This ในที่นี้ก็คือการที่เอาลวดมาทำเป็นลูกกรงนะครับนะที่หน้าต่างนั้น will stop เพื่อที่จะหยุด the birds นะครับนก from coming into the dinosaur's house ป้องกันไม่ให้นกเข้ามาอยู่ในบ้านของไดโนเสาร์นะครับ เพราะบ้านนี้ทำไว้ให้ไดโนเสาร์อยู่ เดี๋ยวนกเห็นนะครับนะนกอาจจะบินมานึกว่าเป็นรังของมัน ก็ให้ทำลวดเป็นกรงนะครับนะนี่เห็นไหมครับ อยู่ฝั่งโน้นจะมองเห็นชัดเจนนะครับ ภาพนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับทำลวดมาเป็นลูกกรงนะครับนะ ติดกาวไว้ที่หน้าต่าง ขั้นตอนที่ 5 ครับ get a plastic bowl นะครับ แล้วก็ให้ไปหาชามพลาสติกมาสักหนึ่งใบนะครับ and some water นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมาด้วยนะครับ ในชามนั้น เพื่ออะไรครับ เพื่อไดโนเสาร์ want something to drink เพื่อให้ไดโนเสาร์นะครับ ต้องการบางสิ่งบางอย่างที่จะดื่มที่จะกินเข้าไปนะครับ น้ำก็ต้องเรียกว่าดื่มนะครับ drink แต่เราแปลเอาเป็นว่าไดโนเสาร์เราก็แปลว่ากินกันแล้วกันนะครับนะ หาชามใส่น้ำมาสักใบหนึ่ง เพื่อที่ให้ใส่น้ำเอาไว้ให้ไดโนเสาร์กินนะครับ นี่นะครับนะ เอาชามใส่น้ำให้ไดโนเสาร์กิน แล้วก็ข้อที่ 6 นะครับ give the dinosaur something to eat อันนี้คือเอาชามใส่น้ำแล้วนะครับนะก็ยัง give แปลว่าให้นะครับ the dinosaur ก็คือให้ไดโนเสาร์ something ให้บางสิ่งบางอย่างแก่ไดโนเสาร์ให้เพื่อทำอะไรครับ เพื่อให้ไดโนเสาร์กิน to eat อาจจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งมานะครับเนี่ยใส่ชามเอาไว้ให้ไดโนเสาร์ไว้กิน อะไรก็แล้วแต่นะครับนะเพราะไม่รู้ว่าไดโนเสาร์กินอะไร <laughs> แล้วก็พูดว่า my dinosaur is hungry นะครับไดโนเสาร์ของฉันนั้นหิวเหลือเกิน What do you think it wants to eat? แล้วคุณคิดว่านะครับไดโนเสาร์นั้นกินอะไร ต้องการกินอะไรนะครับ want แปลว่าต้องการ อันนี้ก็เดายากเหมือนกันนะครับนะว่าไดโนเสาร์กินอะไร เพราะเราเกิดมาก็ไม่เห็นไดโนเสาร์แล้วนะครับ แต่สมัยนี้นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปค้นหาข้อมูลได้นะครับนะว่าไดโนเสาร์กินอะไรบ้าง และแล้วที่แปลไปทั้งหมดนะครับ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 นะครับ ก็เขียนเป็นภาษาไทยให้ตรงนี้แล้วนะครับ เรียนกับคุณครูอภินันท์นะครับ ตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับนะ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยค แล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับนะ ไปต่ออีกหน้าหนึ่งครับวันนี้คุณครูเตรียมเอกสารไว้ถึงหน้าที่76นะครับนะ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ